ค่ะสิ่งที่น้องๆถือนี่นะคะก็คือมะกรนะคะเป็นการเล่นของไทยทรงดำสมัยโบราณนะคะการโยนมะกรเป็นการเหมือนแสดงลูกช่วง โต้ตอบกันระหว่างหนุ่มสาวแต่วันนี้หนุ่มๆเราไม่มีนะคะต้องขออภัยด้วยเรามีแต่สาวๆมานะคะ เป็นการแสดงในวงลำแคนนะคะก่อนที่จะมีการรำแคนนะคะ ชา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  ให้ยะอินให้อินเข้ามา ยะได้เห็นหน้าละชื่นใจชื่นใจชาชา ค่ะมีตัวแทนหนุ่มๆจากไทยทรงดำบ้านดอนมะเกลือนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะมันเป็นกิจกรรมของสมัยโบราณนะคะที่หนุ่มสาวได้มาเจอกันตอนวงลำแคนนะคะ ค่ะ ชาชา วันนี้ตัวแสดงเราอาจจะน้อยนิดนึงนะคะแต่ถ้าไปเยี่ยมชมที่ศูนย์วัฒนธรรมนะคะเราก็จะมีหนุ่มสาวมากกว่านี้เป็นการอินกรฟ้อนแคนวันที่ ยี่สิบ เมษายนของทุกปีนะคะของไทยทรงดำบ้านไผ่คอกเนื้อนะคะก็จะมีกิจกรรมนี้ให้เห็นกันนะคะมีการขับสายแปลงแล้วก็มีการอินกรฟ้อนแคนกันหลายคู่มากกว่านี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างให้ชมกันในวันนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่มีการรับมะกรกันไปถูกใจกันและหนุ่มสาวถูกใจกันนะคะก็จะมีการมอบมะกรให้แล้วก็มอบผ้าพันคอให้นะคะ ค่ะ ค่ะก็แล้วเดี๋ยวต่อลำดับต่อไปนะคะก็จะควงคู่กันมาลำแคนนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะให้สาวๆกับหนุ่มๆลำแคนย่างพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะให้หนุ่มๆสาวๆลำแคนนะคะไปฝั่งนู้น ไทยทรงดำน้อมดวงใจสะดุดี วงจักรีที่โปรดเกล้าพระกรุณา เวียนเวียนปูสิบสองผู้ไทยที่เคยจากมา ทรงพระเมตตา ข้าด้วยไทยดำ องค์สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ครอบครัวไทยดำเฮาได้เข้าช่วยงาน สร้างแปลงเมืองเขาคีรีเป็นอุทยาน ไทยดำสำราญด้วยพระบารมี